ตอนที่แปดจะตอนสุดท้ายของอักถกถาจารย์บ้างไฟพญานาคนิทานเรื่องพญานาคฟังสบ,บายสบายพลนๆเกี่ยวกับนาคที่มาพ่นบ้างไฟเรามาศึกษาการลงโทษของพญานาคในแม่น้ำโขงว่ามีกี่วิธี มีหลายวิธีตามลำดับดังนี้วิธีที่หนึ่งสำหรับโทษเบาให้ไปรับเวรมากขึ้นเป็นพิเศษเช่นให้เพิ่มเวลาในการตรวจเข้าเวรยามหรือเพิ่มเวลาในการเข้ารับใช้โดยมีเวลาพักน้อยลง ดังคดีตัวอย่างคือครั้งหนึ่งนาคบริวารตนหนึ่งมัวแต่บริโภคกามกับภรรยานาคสาวที่วิมานในที่พักของตนจนลืมเวลาเข้าเวรคือรักกันมากรักจนลืมเวลาแล้วก็ไม่ได้มาเข้าเวรตามหน้าที่ที่รับผิดชอบวัรานนาบริวาจรจึงทำโทษ โดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้นอาอยู่ไปนานๆขึ้นไปหรือแทนที่อยู่สักวันก็ไปสองวันอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกคดีหนึ่งมีนางนาคมานวิกาสาวตนหนึ่งกินอาหารมากเกินไปจนเผลอหลับและด้วยความเมาในอาหาร จึงหลับเป็นเวลานานหลายวันทำให้ไม่ได้ไปเข้าเวรของตน,นหัวหน้าบริวารจึงสั่งลงโทษโดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้นวิธีที่สองสำหรับโทษที่หนักขึ้นมาให้ไปเฝ้าสถานที่หรือพระพุทธรูปหรือสถูปโบราณ พญายนาที่ถูกทำโทษโดยให้ไปเฝ้าสถานที่นั้นน,นจะต้องทำตามอย่างเคร่งครัดและห้ามคิดหนีโดยเด็ดขาดเพราะเป็นจารีตที่ถูกกำหนดขึ้นของสังคมพยายนาคหนีก็จะต้องมีโทษหรือหนีก็จะอยู่ในหมู่ไม่ได้หรือหนีจะอะไรอีกตั้งเยอะแยะ,แยะมันเป็นจารีตประเพณีเหมือนกฎมนเทียนบานอะไรอย่าง ของสังคมพยายนาคท่านนาคที่ถูกลงโทษไม่ทำตามจะต้องถูกขับออกจากเมืองเ,อเห็นไหมไปอยู่ในสังคมก็ไม่ได้ไปเลยส่วนผู้ปกครองจะมอบหมายให้หัวหน้าเขตหรือผู้ช่วยหัวหน้าเขตคอยตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะแต่ไม่ถึงกับไปคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา คมห่างๆงั่นมันเป็นจารีตประเพณีตัวตาอยู่เป็นระยะๆะะกันไปแต่ไม่ถึงก็คอยเฝ้าอยู่อย่างนั้นโดยจะให้เจ้าหน้าที่คอยส่งอาหารให้จนกว่าจะพ้นโทษส่งอาหารให้วิธีการส่งอาหารพยานาคที่มีหน้าที่ส่งอาหาร จะคอยในระมิตอาหารให้กับพญานาคที่ถูกลงโทษโดยดวงแก้ที่ควอวบวบเพราะของตัวเองวับวบไม่ได้วิธีที่สามสำหรับผู้ที่มีโทษหนักขึ้นไปอีกจะถูกลงโทษโดยการให้เขาไปจำศีลหรือกักบริเวณที่ให้ทำเช่นนี้เพื่อให้สงบสติอารมณ์และสำนึกผิดใครทำไงจำศีล การให้จำศีลเช่นนี้ผู้ถูกลงโทษจะถูกให้อดอาหารถ้าหากสามารถสงบสติอารมณ์ได้มีจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านก็จะสามารถอยู่ได้จนครบกำหนดคือต้องใจสงบแม้อดอาหารก็อยู่ได้เหมือนปลาเหมือนกบจำศิลตั้งสงบนิ่งๆแล้วจะบ่หิวบ่หิวบอกกระหาย ไปเลื่อยๆจิตใจต้องสงบต้องนิ่งเพราะต้องโดนอดอาหารนะจำศีลเนี่ยลักษณะชนี้คล้ายๆกับกบหรือปลาจำศีลในฤดูแลง้งการทำงานของร่างกายก็จะน้อยลงการเผาผลาญอาหารก็จะต่ำสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทานอะไรตลอดฤดูร้อน แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถจะสงบสติอารมณ์ของตนเองได้ธาตุไฟก็จะแตกหรือตายเพราะอดอาหารในที่สุดตั้งจุติไปเลยวับไปเลยเพราะนั้นตอนจำสีนี้ต้องใจต้องสงบการจำสีนกระเพิดสำนึกผิดนี้ตายจากการจำศีลเพื่อรักษาศีลของพญายนาคโอกินทร และบริวารที่ขึ้นไปจำมรณฑาที่ม่น้ำโขงนะคนละเรื่องกันนะจำศีลอันแรกก็คือจำใจจำศีลแต่อันหลังนี่เต็มใจจำศีลอ่ะมันคนละอย่างกันนะจำใจจำศีลนั่นมันอย่างเต็มใจจำศีลอย่างพญานาคโอคินทร์และบริวารที่ขึ้นไปจำมรณฑาที่แม่น้ำโขง ตรงที่การจำศีลเพื่อรักษาศีลนั้นสามารถกินอาหารได้ถ้าต้องการกินและไม่ถูกกักบริเวณแต่จำใจจำศีลนั้นกินบ่ได้ส่วนการจำศีลเพื่อให้ดวงแก้แ้วสมบัติเกิดขึ้นนั้นอีกแบบหนึ่งนะเป็นการจำศีลแบบระยะสั้นบางครั้งหนึ่งวันบ้างสามวันบ้าง ห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างส่วนวิธีที่สีเป็นการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับนาคที่ทำความผิดมากเช่นคดีนาคจอมเจ้าชู้ที่ผ่านมาการตัดสินต้องพิจารณาจากจุตินิมิตของนาคตนนั้นด้วยว่ามีลักษณะเศร้าหมองหรือไม่ ต้องประกอบกันด้วยความผิดกับกำลังจะหมดบุญมีจุตินิมิตเกิดขึ้นถ้าจุตินิมิตชัดเจนก็จะส่งตัวไปยังยมโลกโดยวิธีการจะแจ้งไปยังเจ้านาทีเขตเจ้านาทีเขตก็จะส่งตัวไปให้กับเจ้านาที่ที่ไปช่วยราชการพิเศษที่ยมโลกในสายนาคอีกทีนึ่งเจ้าที่ยมโลกที่มาจากสายนาคแต่ถูก ส่งไปช่วยราชการเพราะหน้าที่หลักคือกุมพันธ์หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะพาไปหาพญายมราชถ้ามีพญานาาชั้นสูงที่มาช่วยอาชการพิเศษเป็นพญายมก็จะไปมอบให้พญายมท่านนั้นถ้าไม่มีก็จะมอบให้กับพญายมจะเป็นกุมพันธ์ตามปกติคือเขาจะให้เกียรติกันหลังจากนั้นพญายมจะตัดสินบนบาท ไปตามหลักเกณฑ์ของยม,มโลกต่อบไปพญานาคใต้แม่น้ำโขงเป็นพญานาคระดับพมมะเทวาซึ่งมีอายุตแตกต่างกันตามกำลังบุญในกำเนิดโอปปาติกะจะมีอายุห้าพันถึงหนึ่งหมื่นปีพญานาคจะเกิดในกำเนิดสังเสตชะเกิดจะเหงื่อใครหรือน้ำที่หมักหมมจะมีอายุหนึ่งพันถึงหนึ่งพัน ห้าร้อยปีกำเนิดฉลาพุชะหรือเกิดในคันประเภทงูเทพหรืองูเจ้าเทละคุณจะมีอายุประมาณหนึ่งรอยไม่เกินห้าร้อปีงูตัวใหญ่ๆกํากำเนิดอันชะหรือเกิดในฟองไข่คืองูสามันจะมีอายุสิบยี่สิบปีบ้างบางตัวถึงสาสิบปี อาจ,จมีคำถามเกิดขึ้นว่าทําไมบ้างไฟพญานาคจึงมีเฉพาะที่แม่น้าโขงแม่น้ําของที่อื่นไม่มีหรือนี่อาจจะมีคําถามเกิดขึ้นที่เป็นเช่นนี้กับพระพญานาคที่แม่น้ำโขงเป็นสัมมาทิฐินับถือพระรัตนตรยัยเมื่อถึงวันมหาปวารณาพญานาคในแม่น้ํำของ จะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะเสด็จลงจากดาวดึงเทวโลกและเกิดปิติจึงพ่นดวงประทีปขึ้นมาเป็นพุทธบูชาในพญานาคนี่ใครเห็นก็โอ้ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิน้นเห็นท่านเสด็จลงมาจากดาวดึงเห็นไหมจ๊ะส่วนพญานาคใต้แม่น้ำคงคาใต้แม่น้ำเนย